สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องสยองยี่สิบสองนกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับนำเสนอเรื่องผีโป่งค่าง ถ้าใครเคยได้สัมผัสกับบรรยากาศการกางเต็นท์ตั้งแคมป์ในป่าแล้ว จะต้องเคยได้ยินได้ฟังเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับสัตว์รูปร่างหน้าตาคล้ายกับค่าง หรือคล้ายกับเด็กตัวเล็กๆ แต่มีแขนขายาวมักจะออกมาในเวลาค่ำคืนดึกสงัดที่ทุกคนต่างพากันนิทราแล้ว โดยจะออกมาดูดเลือดคนที่นอนไม่ระวังตัว หรือคนที่ตั้งแคมป์แล้วกองไฟเกิดดับเกิดมอด ไม่ได้ตื่นขึ้นมาเติมเชื้อไฟให้ลุกโชติช่วง มันจะคอยหาโอกาสสบช่องแล้วย่องเข้ามาคอยดูดเลือด วิธีการดื่มเลือดของมันจะดื่มเลือดจากง่ามหัวแม่เท้า โดยจะกัดเป็นแผลแล้วดูดกิน เพราะฉะนั้นคนโบราณโบราณผู้เฒ่าผู้แก่จึงสอนไว้นักไว้หนาว่าหากตั้งแคมป์ในป่าลึกที่ไม่เคยชินกับพื้นที่มาก่อน แล้วลักษณะเป็นโป่งให้ระวังยิ่งนัก หากเป็นไปได้ให้ขัดห้างนอนกัน หรือถ้าไม่ขัดห้างก็ให้กางเต็นท์แล้วห้ามเอาเท้ายื่นออกนอกเต็นท์เด็ดขาด ให้นอนไขว้เท้ากันหรือนอนขัดสมาธินั่นเอง เพื่อไม่ให้เท้ายื่นโผล่ออกไป เป็นเหยื่อของเจ้าโป่งค่างนี้ บางคนก็เล่ากันว่ามันเป็นแค่ค่างแก่ ซึ่งไม่สามารถกระโดดหากินบนกิ่งไม้ได้ จำต้องลงมาเก็บลูกไม้ ผลหมากรากไม้สัตว์เล็กสัตว์น้อย กินเป็นอาหารที่พื้นล่าง บ้างก็ว่ามันเป็นภูตพรายชนิดหนึ่ง ซึ่งออกหากินเป็นฝูง จะเฝ้าอยู่ประจำที่ที่ใดที่หนึ่ง บริเวณโป่งใดโป่งหนึ่ง หากมีเสียงเล่าขานว่าโป่งใดมีโป่งค่าง นักเดินทางเป็นไปได้พยายามหลีกเลี่ยง ที่จะไม่นอนในโป่งนั้น อาจจะขยับพื้นที่ไปอีกสักเล็กน้อย เพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าโจมตีของเจ้าโป่งค่างนี้ หากเป็นไปได้นักเดินทางพยายามหลีกเลี่ยง การนอนริมโป่ง หรือริมสระน้ำซึ่งแน่นอนว่าต้องเป็นแหล่งน้ำกินยามค่ำคืนของบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่แล้ว แล้วยังไม่วายต้องเจออาถรรพ์โป่งค่างอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นคนเฒ่าคนแก่จึงเตือนไว้นักไว้หนา หากจะนอนให้ดีนอนให้สงบนอนให้สบายพักผ่อนให้เต็มที่ จะต้องเลือกทำเลที่นอนที่ดี และปลอดภัย